สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับโอ้จานสวัสดีครับทำไมเปลี่ยนเมื่อกี้ใหม่ เปลี่ยนเมื่อกี้ใหม่อะ
เดี๋ยวไปไหน
หื
ไม่ได้ทำงานเหรอ
ไม่เขาหยุดเขาหยุด หยุดพักผ่อนหนึ่งวัน
เอาวันนี้วันนั้นเหรอ
วันอะไร
พอไง
พ่อ
วันพ่อไง
ไม่วันหยุดราชการ
วันพ่อไม่อยู่กับพ่ออะฮะแซม
ฮะ
ทำไมไม่อยู่กับพ่อ
ผมโตแล้ว
อะตีนะ
พอ
ไหนเตียนี่
อะ
เออ
มันรวมเหรอ เลยเปลี่ยนใหม่ แผ่นชิมเหรอ
เอ๊ะมันเข้า
ก็ใส่แค่แผ่นเดียวเลย
ใส่ไม่เป็นนี่
เนาะมันก็แน่นอยู่เหมือนข้างเนี้ยใส่แผ่นเดียวเลย ตัดอันหนาเลยใส่
อันหนามันก็ไม่เข้าไงต้องเปลี่ยน
ไม่คือคือคือใส่จากข้างนี้เลยอันเดียวเลย
ก็รู้ไงรูมันไม่เข้าไง
ก็นั่นแหละก็ควานอย่างไงตัดใส่เลย
โอ้โห
ควานเลยเหรอ
โอ้
เดี๋ยวพี่เจีย
ฮะ
เอาออก
เอาออกยังไง เข้าก็ไปเข้าออกก็ออกไปได้อีก
อืม
ขอบไหมขอบขอบเนี่ยนั่น
ติดอีก
เสร็จแล้วเหรอ
ไหน
อยู่นู่นอะว้าทำสวยแล้ววะ
ไหน
ฝีมือแล้ววะ
อู้ฝีมืออะไร ก็เอามือขับ
ถ้าเอาขาขับไม่สวยขนาดนี้หรอก
เออ
พี่วินไปไหนอยู่บ้านเหรอ
โอเคโอเค นี่มันเป็นงานศพครับ
เอ้ามาถูกใคร
นี่มันเป็นงานศพเลยไม่มีคนขับแมคโคร
อืม
งานการโชว์เสร็จแล้ว
ฝีมือตลอด
ถอดเข้าถอดออก
ตีจนมันบุกหมดแล้วแฟนเรา เละหมดเลย อันนี้ไม่ออกอีก
ผมว่าทางที่ดีนะพี่
เนาะ
คือทางลาดยาง
ถ้ารู้ว่าจะเจอกับอะไร เราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นเลย
ว้าภูเขาหายหมดเลยอะ
กินเจียอยู่นู่นเหรอ
ครับไว้นู่นเลยคิดไว้แล้วว่าต้องไปเจออีกก็เลยไม่เอามาเหมือนตะกี้เนี่ย ตอนที่พี่บอกว่าจะเอาไปเจียเนี่ย
เดี๋ยวมาดูวัยรุ่นหน่อย
ไปได้
นี่ไง
สั่งมาใส่นี่แหละแต่ว่านี่สั่งมาใส่ฟีโน่มันไม่ได้ใส่
แตกหมดเลยหนู
อืมไม่ได้เป็นไรแต่ไม่ใส่มันน้ำมัน
นี่ไง เข้า
จานจะใส่นี้เลยเหรอฟีโน่กับมีโอมันใส่ด้วยกันได้เหรอะ
ได้หมด
ฮะ
ยามาฮ่าก็ยามาฮ่าเหมือนกันเลย
อืม
เครื่องก็ใส่ตัวเดียวกันเลยนะเครื่อง
อื้ออันนี้เปลี่ยนชุดสีใหม่เลยเหรอมีโอคันร้ายนนท์เอามาจากไหนในคันเนี้ย
ไหน
ซื้อมาจากไหนตอนแรกอะ
จระเข้มาก
จระเข้มาก เออพลาดพลาดพลาด
พลาดอะไรบิดจะไม่ไปแล้วบอด
ทำไม
เครื่องบอดเครื่องบอด
หัวเทียนบอด
นี่ผมว่าตรงนี้ไอ้ไอ้ไอ้ขึ้นขึ้นมอตรงนี้น่ะ
เออ
ขับมาดีๆวูบไปเลยวูบบิดจะไม่ไปเลยต้องค่อยๆบิด
เออ เอามาปุ๊บก็ใส่โลเปลี่ยนโลเลยเนาะ
ล้อมันเปลี่ยนได้ที่ไหนอะล้อมันดุ้ง
เออ ฮะ
ล้อดุ้งหมดอะไป
ล้อเดิมนะ
เออดุ้งดูดึงดึง
ล้อล้อเดิมยังดุ้งเหรอ
ก็เลยเปลี่ยนยางเลยเปลี่ยนโลเลย
เออนี่เหรอวะ จะมาทำทรงเหมือนเขาเหรอ
ตรงเยอะ
ฮาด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 
เอาเราไม่แต่งแรงเราแต่งสวย
ใช่ไหมเขาแต่งสวยเนาะ
อืมไม่เอาแรงหรอกเออนี่แต่งรถ
ว้านี่เก็บชุดสีใหม่เลยอะ
ไม่ต้องขับรถรถอะบอย
ยังไม่ได้ล้างเลย เดี๋ยวล้าง
บอยนนท์ไม่ต้องทำรถแล้ว ไม่ต้องขับรถแล้ว
เออ
เดี๋ยวพี่ขับเองเหรอเนี่ยเจ้ายักษ์เออ
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นอู่มอไซค์แล้วตรงเนี้ยบริเวณนี้เนาะเป็นอู่มอไซค์แล้วเนาะ
เออโอ้
ทำขายแม่งเลยเนาะ
นี่เช่าช่องนี้ก็ได้ดินะ
ฮะ เออ
ทำโกดังเช่าช่องหนึ่งเออ
เออทำเป็น
ไม่น่ารอด
ไม่ไปไหนนะ
อันนี้ชุดสีเท่าไหร่เนี่ย
หาโอเลยนะ
ฮะ ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
พันกว่าไม่ถึงพันหรอก
ใช่ไหมแรงไหม
ไม่เท่าไหร่นะ
โอ้
สู้ร้อยสู้ร้อยยี่ห้าไม่ได้
น้องเอ็งกินข้าวยังวะ
ซื้อร้อยยี่ห้าไม่
กินแล้ว
ไม่ทุกคนยังมีเอ็งกินข้าวยัง
ได้ กินแล้ว
โอ้โหยังไม่กินข้าวเลยเลย
เป็นไรเอ็นโอยังไม่กินข้าวปะ
เนี่ย เดี๋ยวรอยนนท์เนี่ยเดี๋ยวพาเอาเบาะไปปั่นนะอุ้ม
เอาจะทำเบาะมาอีก เออ
ทำไว้ให้ลูก
ใช่โมไม่ใช่ทำขับเองเหรอ
ขับเองยังไงเราเมื่อวานขับแต่รถมีเวลาได้ขับมอเตอร์ไซค์
ทำไปให้ลูก
ไม่ลูกไปโรงเรียน เดี๋ยวทำพรบพรบให้เรียบร้อยก่อน
ชิ้นดำนี่ก็เปลี่ยนใหม่นี่
อืมยังไม่ใส่ทะเบียน
ใช่ไหมมันทำไมดำดีเลยวะหรือพ่นสีปะ
ไม่ได้โพสเอาสไลด์เช็ด
ฮะ เนี่ย
สไลด์
เอาสไลด์เช็ด
เออรถยังงำก็เงาเลยสไลด์เช็ด
เนี่ย
เออ
อ่า
เอาสไลด์เช็ด
เนี่ย
ก็ดูเลยเช็ดมามันก็ดู
ว่าอยู่ทำไมมันดำดำ เออว่ะดำดีเนาะผมว่าจะเปลี่ยนใหม่
เดี๋ยวนนท์จะทำให้กลับรถเก่ากลับมาดังของบ้านกวดเมื่อคืนไปทันไหมมาบ้านงานเขาอะ
ทัน
ตอนเองไปออกไปนู่นรถออกมาเต็มเลยนะบุ้ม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 
รถเยอะไหม
เยอะ
เยอะนะ
แอปเปิล
ตรงมีใช่ไหมดิสหน้าน่ะ
ดิดมีเดี๋ยวรอดูก่อนรอน้อง
เออ โอเคจะใส่ดิส
อืม
เลยไม่เอาดำ
ตรงนี้ก็จะเป็นอู่ซ่อมมอไซค์เนาะ
ครับ โดย
นี่กั้นตรงนี้เลยเนาะ
นนบริฟาย
เช่าเสียตินเนาะ <laughs> นนบุรีไฟ ตั้งชื่อร้านยังเนี่ยฮะ ตั้งชื่อร้านยังเนี่ย
เอ้ย
นนบริฟาย
นนบุรีไฟ
อะไรยืมครับอะไรยืม
อะไรซื้อใหม่ทุกชิ้นครับ ไม่ต้องกลัว
อืม
ซื้อตามของเก่าเลยครับ ซื้อใหม่หมดเลยนี่ก็ซื้อมาจากร้านถูครับแดงๆไม่ไปถอดรถได้ดีกันนะไปถอดรถตัวเองแข่งคันนู้นอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ยืมก่อน
ยืมอีกแล้ว
ยืม
ยืมรถตัวเองไปใส่รถเก่า
ยืมเหรอ ยืมน็อตก่อน
ครับอืมยืมก่อนนะครับ
อะไรยืมเหรอ
แต่ได้ก็ได้มายืมคลิปยืมอะไรโอ้
มีเอากิฟต์มาด้วยนะ
อุ้ย
อืม
เกือบหล่น
ถอนเปล่าถอนยังวิ่งไปไหนแล้วไม่ใส่ไม่ได้อะก็บอกให้เชื่อมติดกันเลยสองแผ่นติดกันโลดปลายหัวกับท้ายใส่ได้
เอา ช่างนนท์โอ้โหที่เด็ดเหรอ
อะไรดี
ตาติดไหมเนี่ยอ้าว
ถ้าตามไม่ติดแสดงว่ามีบุญขับไม่ได้
จะเปลี่ยนซีกุญแจใหม่ห้าร้อยเป็นคาบู มันเป็นคาบู
โอ้แค่นี้พอ แค่นี้พอ
เป็นคาบูเอ้ยคาบูแดดไงไม่ใช่คาบูเดิม
อันนี้นะ
อืมต้องเป็นคาบูเดิม
ทำไมอ่ะขบูเด็ดมันไม่แรงอ่ะ
แรงแรงมันจะวอดไงเอ็งลองขี่ดูอะ
อ๋อมันมัน น้ำมันมันหนาเกินเหรอ
เดี๋ยวเลย
ไปจูนใหม่มา
ตังค์แค่นี้ก็หมดหมื่นแล้วหนึ่งซื้อโล
อันนี้หมดเป็นหมื่นแล้วเหรอ
เกือบแล้วเมื่อวานก็หมดไปสองพันกว่า
หมดค่าอะไร ค่า
ค่าโล
ค่าโลสองพัน
ค่าโลค่ายางค่าขึ้นเขาอีกอ่ะ
สองพันเลยนะ
เก้าร้อย
เออ
รวมโลสองแล้วก็ค่าซี่ค่าขึ้น
เออ เออ
ค่ายาง
เออ
ยางในอีกยางนอกอีกเออ
เออ
ครับ อืม
นะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม
เล่นได้เต็มสเก็ต
สวัสดีครับ
อันนี้ยางจ่ายตังค์เขาแล้วยาง.